สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้พามาชมผลงานการสร้างบ้านของบริษัท Power Home Design ค่ะ นี่คือบ้านทรงปั้นหยา ชั้นเดียว สไตล์ Contemporary ที่ออกแบบมาได้ลงตัวสุดๆ ทั้งสีสันและรูปทรงภายนอก คือดีงามและทันสมัยน่าอยู่สุดๆเลยค่ะ แม้เป็นบ้านชั้นเดียว แต่ความพิเศษของหลังนี้คือ การจัดสรรฟังก์ชัน ครบครันอย่างน่าทึ่ง มาพร้อม 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีห้องรับประทานอาหารกับห้องนั่งเล่น มีห้องพระ ห้องเก็บของ ห้องครัวไทย และมีโซนซักล้างแยกต่างหากด้วยค่ะ ทุกอย่างลงตัวเป๊ะมากเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าทั้งหมดนี้อยู่รวมในพื้นที่ใช้สอยเพียง 126 ตารางเมตรเท่านั้น ที่สำคัญคือตรงปกกับแบบ 3D ที่ทางสถาปนิกของเราออกแบบไว้เลยค่ะ แบบบ้านหลังนี้เป็นแบบยอดนิยมที่ลูกค้าให้ความสนใจและสร้างกันเยอะมากจริงๆค่ะ ด้วยดีไซน์ที่สวยงาม และฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันได้อย่างครบถ้วนขนาดนี้ หลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่สำหรับท่านที่ inbox เข้ามา เรามีโปรลับสุดพิเศษ เฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น ทักเข้ามาได้เลยค่ะ แอดมินพร้อมให้บริการท่าน Power Home Design สร้างบ้านด้วยใจดูแลใส่ใจทุกขั้นตอน